กฏแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง แสงธรรมนำทาง ความสุขทำให้เกิดสมาธิ เมื่อมีสมาธิแล้วจึงเกิดปัญญา สังเกตตัวเองว่ามีความสุขกับการทำสิ่งใด จะมีสมาธิเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติกับตัวเรา พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ทางเดินให้กับพวกเราอย่างชัดเจน หากแต่เรามีจุดมุ่งหมายที่จะค้นหาความสุขกลับไปสู่หัวใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ผุดพอง เราได้ฝึกการให้ทาน ตั้งแต่วัตถุทาน วิหารทาน ธรรมทานและอภัยทานกันไปบ้างแล้ว ให้มันชำระล้างใจเราบ่อยๆ อย่าให้มีอะไรตกค้าง เพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างในจิตใจของเราให้มากที่สุด ขั้นต่อจากทานก็คือการรักษาศีลห้าให้ครบถ้วน โดยตั้งใจไม่เบียดเบียนทำร้ายสัตว์และบุคคลอื่น ไม่ลักทรัพย์ ไม่นอกใจคู่ครอง ไม่พูดจาโกหก หยาบคาย ส่อเสียด เพ้อเจ้อ ไร้สาระ และไม่ดื่มสุราของมึนเมา รวมทั้งสิ่งเสพติดทั้งหลาย ศีลห้าคือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ความเป็นปราชญ์ของมนุษย์ วันใดที่ศีลเรานั้นพร่องไป ให้สะกิดตัวเองว่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ร่อยหลอลงไปอีกแล้ว จิตใจของเราจะไม่แช่มชื่น ไม่สบายใจ ไม่เป็นปกติ รู้สึกอับอายในสิ่งที่ได้กระทำลงไป ในคำที่ได้พูดออกไปแล้ว ก้าวล่วงละเมิดเบียดเบียนผู้อื่น จึงขอแนะนำให้สมาทานศีลห้ากันทุกวัน เป็นการให้พรแก่ตัวท่านเอง จะทำให้เรานั้นมีความสง่าผ่าเผย งดงามเพราะมีศีลเป็นอาภรณ์ และจะสังเกตได้ว่าใจเรานั้นเป็นปกติ มีความสุข มีความสมดุลขึ้น ทุกเช้าก่อนเริ่มทำงานที่บริษัทหรือที่ไหนก็ตามที่เรากระทำอยู่ หรือจะให้พนักงานสลับกันออกมาสมาทานศีลเพื่อให้พรแก่ตัวเราเอง และทุกเย็นก็จะมีการเปิดเพลงชาติให้ยืนตรงเคารพธงชาติ ก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้าน ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมขององค์กรที่สร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือนทุกคน ถึงขนาดองค์กรบางแห่ง ส่งทีมมาศึกษางานการสมาทานศีลตอนเช้า และเริ่มนำไปปฏิบัติใช้กันทั่วประเทศ กลิ่นของศีลหอมยิ่งกว่าของหอมเหล่านี้คือจันทร์กฤษณา ดอกอุบล และกะหล่ำพัก ในบรรดาศีลห้า ข้อที่สำคัญมากที่สุดก็คือ การพูดปด หยาบคาย ส่อเสียด นินทา เพ้อเจ้อ ไร้สาระ จะสังเกตได้ว่าจิตใจของมนุษย์จะถูกกระทบกระทั่งกันได้มาก จากการผิดศีลในข้อนี้ จะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ก็มาจากคำพูดที่ได้ยิน ข้อมูลที่ได้อ่าน เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมอยู่ร่วมกันโดยการติดต่อสื่อสาร มีปฏิสัมพันธ์กันทางวาจา คำพูดอยู่ตลอดเวลา ยิ่งตอนนี้การสื่อสารได้รวดเร็วฉับไวด้วยอิทธิพลของสื่อสมัยใหม่ ที่เรียกว่าโซเชียลมีเดีย ตั้งแต่อินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ อะไรอีกต่างๆมากมาย สารพัดก็ทำให้ทุกคนนั้นติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ใช่แค่หนึ่งต่อหนึ่ง แต่เป็นหนึ่งต่อพันต่อหมื่นต่อแสน อำนาจแห่งการพูดที่เป็นประโยชน์เป็นความจริง ยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้นกว่าเดิม พระพุทธองค์ทรงสอนให้ละอกุศลกรรมทางวาจา คือการละการพูดปดด้วยการเจริญสัจวาจา คือให้พูดแต่สิ่งที่เป็นจริงและเป็นประโยชน์ คนที่พูดปดเรื่อยๆ ต่อไปคำพูดจะไม่มีความหมาย ไม่มีค่า ไม่มีราคา พระพุทธองค์ทรงสอนพระราหุล ซึ่งเป็นพระโอรสสมัยที่พระราหุลผนวดเป็นสามเณร ในเรื่องเกี่ยวกับการพูดว่า คุณค่าของคนเราอยู่ที่สัจวาจา พระพุทธองค์ทรงยกตัวอย่างโดยการตักน้ำใส่ขันจนเต็ม แล้วทรงเทน้ำออกจากขันทีละนิดทีละหน่อย แล้วก็ตรัสกับพระราหุลว่า ทุกครั้งที่เธอพูดเท็จ คุณค่าของเธอก็จะลดลงไปเรื่อยๆ เหมือนกับน้ำที่ถูกเทออกจากขันนี่แหละ แต่ถ้าเธอพูดเท็จไปเรื่อยๆ ต่อไปคุณค่าของเธอก็จะหมดไป เหมือนกับน้ำในขันที่ถูกเททิ้งหมด การพูดเท็จจึงเป็นการทำลายคุณค่าของเธอนั่นเอง ทุกครั้งที่เธอพูดปด ความน่าเชื่อถือในตัวเธอก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ ถ้าพูดปดพูดเท็จจนเป็นนิสัย ต่อไปจะไม่มีใครเชื่อคำพูดของเธอ เธอก็จะกลายเป็นคนไม่มีคุณค่าไปในที่สุด พระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนราหุล เรากล่าวว่าบุคคลผู้ไม่มีความละอายในการกล่าวมุสา ทั้งที่รู้อยู่ ที่จะไม่ทำบาปกรรมแม้น้อยหนึ่งไม่มี ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะเหตุนั่นแหละ ราหุล เธอพึงศึกษาว่าเราจักไม่กล่าวมุสา แม้เพราะหัวเราะกันเล่น ดูก่อนราหุล เธอพึงศึกษาอย่างนี้แล ตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญและควรเดินตามรอยพระพุทธองค์อย่างยิ่ง แม้พระราหุลยังเป็นเด็กทรงมีอายุเจ็ดชันษา ตอนที่ผนวดเป็นสามเณร แต่พระพุทธเจ้าได้ทรงห้ามไม่ให้พูดโกหก แม้เพื่อเป็นการหัวเราะเล่น เนื่องจากเป็นการสะสมนิสัยของการพูดเท็จพูดไม่จริง จะนำไปสู่การโกหกที่เป็นอันตรายเสียหายในอนาคตได้ เพราะผู้ที่ไม่ละอายในการโกหก จะไม่ทำชั่วอย่างอื่นเป็นไม่มี การโกหกจึงเท่ากับเป็นการเปิดประตูกว้างสู่การทำชั่วอื่นๆ ประการต่อมาอย่าพูดคำหยาบเมื่อพูดไปแล้วจะทำให้เรานั้นเป็นคนหยาบคายเป็นคนไม่สวยงาม บางคนรูปร่างหน้าตาสวยแต่เวลาพูดแล้วฟังไม่ได้ จะไม่มีใครอยากอยู่ด้วย มีแฟนแต่งงานไปก็คงอยู่ไม่ยืด ต้องเลิกร้างลากันไปเพราะพูดจาหยาบคายชอบใช้ปากเป็นอาวุธประหัตประหารผู้อื่น ดังนั้นหากจะสวยก็ควรจะสวยทั้งรูปทั้งวาจา แต่หากรูปไม่สวย วาจาสวยก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ดังนั้น ก่อนพูดอะไรออกไปให้ใช้สติตรวจตราทุกคำพูดว่าสวยหรือไม่ พูดแล้วจะไพเราะสนอหูแก่ผู้ฟังหรือไม่ อย่าลืมว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุล ผู้ฟังจะเหมารวมไปถึงญาติผู้ใหญ่เราด้วยว่าเป็นมากันอย่างไรอย่าทำให้วงตระกูลเสื่อมเสีย ต่อมาไม่ควรพูดส่อเสียดกระทบกระเทียบยุให้เกิดการแตกแยกกัน รวมทั้งพูดเพ้อเจ้อนินทาไร้สาระ เป็นการสร้างความทุกข์และรอยร้าวให้เกิดขึ้นกับบุคคลที่เราพูดถึง ทุกครั้งที่พูดควรเป็นสุนทรียสนทนาคือพูดด้วยความเมตตาคำนึงถึงประโยชน์ของผู้ฟัง ถ้าพูดแล้วไม่เกิดประโยชน์ก็อย่าไปพูดเลย นักปราชญ์เวลาพูดเรื่องของตัวเองมักจะพูดเรื่องความไม่ดีของตนแม้จะมีน้อยนิด ส่วนความดีของตนถึงแม้จะมีมากมายเท่าภูเขาก็จะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ ในทางกลับกันเวลาพูดถึงผู้อื่น มักจะพูดแต่ความดีของเขาแม้จะมีไม่มากก็ตาม เพราะเมื่อพูดไปแล้วมีแต่จะดี แต่ถ้าพูดถึงความไม่ดีของเขามีแต่จะเสียนั่นเอง เราไม่มีหน้าที่ในการไปตรวจตราความไม่ดีของผู้อื่นจึงไม่ควรพูดถึงในสิ่งที่ไม่ดีของเขา เรื่องของใครก็เป็นเรื่องของใคร ไม่ใช่เรื่องของเรา แต่เรามีหน้าที่หันกลับมาตรวจตราความไม่ดีของตัวเราเอง จึงควรกล้าพูดกล้าประเมินตัวเอง ไม่ปกปิดความบกพร่องของตัวเอง หากเป็นเช่นนี้ ทุกสิ่งที่กระทำทุกคำที่พูดก็จะงดงาม มีแต่ประโยชน์และความสุขไม่ทำลายกัน ใครๆก็อยากเข้ามาพูดด้วย ลองฝึกพูดแต่ความดีของคนอื่น และความไม่ดีของเราดูบ้าง เพราะทุกวันนี้เราพูดกลับกัน ไม่ควรแส่หาความผิดผู้อื่น หรือธุระที่เขาทำแล้วหรือยังไม่ทำ ควรตรวจดูเฉพาะกิจที่ตนทำหรือยังไม่ทำเท่านั้น น้ำตกจากเวหาทีละหยาดทีละหยาดยังเต็มตุ่มได้ คนพาลทำความชั่วทีละเล็กทีละน้อย ย่อมเต็มด้วยความชั่วได้เช่นกัน อย่าดูถูกบุญเล็กน้อยว่าจักไม่สนองผล น้ำตกจากเวหาทีละหยาดทีละหยาดยังเต็มตุ่มได้ นักปราชญ์สะสมบุญทีละเล็กทีละน้อย ย่อมเต็มด้วยบุญได้เช่นกัน คนเพ้อเจ้อไร้สาระมักมีนิสัยพูดมากทำน้อย และพูดจาวนไปวนมาจับประเด็นได้ยาก จึงฟุ้งไปด้วยความฝันที่ไม่เคยปั้นให้เป็นจริง เพราะไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการลงมือปฏิบัติ ต่างจากคนที่มีหัวใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ มักมีนิสัยพูดน้อยทำมาก แบบพูดน้อยต่อยหนัก เวลาพูดก็ตรงประเด็น เพราะรู้สิ่งใดเป็นสาระสำคัญ จึงประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว เป็นการพูดโดยการกระทำ อย่าดูถูกความชั่วเล็กน้อยว่าจักไม่สนองผล ศีลเป็นเบื้องต้น ศีลเป็นที่ตั้ง ศีลเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณงามความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมะทั้งปวง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย อำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ